สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับหุ้นนิเคอิเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวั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 นนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนะ สีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ พร้อมกับสีชมพูสีฟ้านะครับอ่า ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับ สำหรับหุ้น นิเคอินะครับจะมีให้ชมวันละสองคลิปสองรอบนะครับหุ้นจากญี่ปุ่นนะ รอบเช้าก็เก้าโมงครึ่งรอบบ่ายก็บ่ายโมงตรงนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์หยุดนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับส่งรูปสติกเกอร์ไปให้อาจารย์ก็ได้นะครับอ่าแต่อะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะกดตอบรับแล้วก็เชื่อมต่อต่อกันมันจะได้หากันง่ายๆขึ้นนะครับประมาณนี้นะ ขอขอใครที่ยังไม่กดติดตามก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับอืม ดีมากๆเลยถ้าเกิด ให้ ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับประมาณนี้ให้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายแลกกันนะครับ คนหนึ่งก็ หา เลขมาให้คำนวณมาให้ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงอีกคนหนึ่งก็ หาสิ่งที่ปัจจัยห้าปัจจัยหกมานะครับประมาณนี้นะครับ แลกเปลี่ยนกันครับขอบพระคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามเด้ออ่าครับเอามาชมกันเลยนะครับเริ่มชมกันเลยนะ สี่นาทีแล้วนะครับ เอาสีขาวเนาะ สีขาวสีขาว สีขาวพื้นสีน้ำเงินอ่าครับ เมื่อวานนี้ก็โอเคนะ โอเคเดินดีอยู่เมื่อวานนี้ ครับประมาณนี้แหละ วันนี้ก็ขอให้เดินดีนะเพียงเพียงเพียงนะครับ เพียงเพียงเพียงนะเพียงเพียง ตัวใหญ่ไปไหม เด่นนะครับ เอา อืม อ่าอ่า เด่นนะครับ หกเจ็ดแปดนะ หก เจ็ด แปดนะครับ หกเจ็ดแปดเน้นที่เจ็ดนะครับเลขคี่นะ ลอง หก กับแปดนะครับอืมหกเจ็ดแปดนะครับ อืม ขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอเค หกเจ็ดแปดคู่กับอะไร คู่กับอืม คู่กับเก้านะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับ คู่กับนะวินกันว่างั้นเถอะพูดง่ายๆนะครับ ครับแล้วก็เจ็ดอ่าเจ็ดอะไรเลยนะครับเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด เจ็ดสองสองเจ็ดถึงเจ็ดสองนะครับใครชอบเจ็ดสามก็จัดไปนะครับอืม ส่วนหกก็หก เก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแปดก็แปดเก้าเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งแปดแปดสองสองแปดนะครับ ตัวรองก็คือ แปดนะครับ อืม ตัวรองส่วนชุดวินนะครับวินนะ วินก็จะเป็น เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดนะ ตามนี้นะครับครับ เราก็มาลุ้นลุ้นกันคราวนี้มาวิเคราะห์กันนะครับ หกเจ็ดแปดนะครับหกเจ็ดแปดคู่ของเขาก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับอ่า บางทีมันก็อาจจะมาหกเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปดหกเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับเมื่อวานนี้ออกแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะ อืม ก็ไม่ใช่ เมื่อวานนี้ออก สามเก้ากับสองแปดนะครับอืม ส่วนเน้นเนี่ยขอเน้นที่ หกกับเจ็ดนะครับอืม คู่ของเขาก็มีเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด จดจดทันนะครับจดไม่ทันไม่ต้องรีบนะดูอีกรอบก็ได้อืม เจ็ดสองสองเจ็ดหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับ อืม ส่วนแปดแปดเก้าเก้าแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสองสองแปดนะครับ ตัวรองคือแปดนะอ่าตามนี้นะครับส่วนชุดวินก็เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดนะครับ วินเนี่ยจะเดินดีอยู่นะใช้สูตรนี้นะ อ่าก็โอเคอยู่นะครับ วินหกตัวอ่าครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาบนหรือมาล่างเท่านั้นแหละอ่าเราไม่รู้นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วคราวนี้ มาเน้นที่ ตัวเน้นนะครับเน้นนะ มาเน้นที่ มาเน้นที่นะครับ เจ็ดสองสองเจ็ด เจ็ดสามสามเจ็ดแปดสองสองแปดแปดสามสามแปด หกสองสองหกหกสามสามหกนะครับตามนี้นะก็มองไม่เห็นหกสามนะครับตามนี้เลยนะครับ อ่าก็ เน้นที่ลูดกับวิ่งนะครับหกกับเจ็ดนะ ส่วนแปดพิจารณาดูนะครับตามนี้เลยนะครับ ครับตามนี้ส่วนชุดวินก็ตามนี้ชุดเจาะก็ตามนี้นะครับ ชอบตรงไหนก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ เน้นที่ ลูดดีกว่าเนาะ ลูดกับวิ่งดีกว่าปากกาอยู่ไหน เน้นที่ลูดดีกว่านะครับ ลูดกับวิ่งนะ วิ่งนะครับ วิ่งนะครับ อ่าเจ็ดกับหกนะครับ กับแปดนะ อาจารย์ขอเลือกที่แปดกับเจ็ดแล้วกัน อ่าแปดกับเจ็ดเนาะ อ่าแปดกับเจ็ด อ่า ขอเลือกที่แปดกับเจ็ดนะครับใครชอบด้วยก็จัดไปนะครับอันนี้หก เจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามหกสองหกสามนะครับมองไม่เห็นเลยมันไปคิดเลย ตามนั้นนะครับไล่ไปเหมือนกันนะครับสามตัวนะ อ่าตามนี้เลยนะครับ อ่ะจด capture หน้าจอได้แล้วค่ะนี่ ถ่ายภาพหน้าจอได้แล้วนะครับถ่ายภาพหน้าจอนะ ตามนี้นะครับค่ะ แก๊กเดียวนะครับส่วนใครที่จดไปก็จดไปอันนี้ไปเลือกอีกทีหนึ่งนะครับไปชอบถ้าเกิดเห็นตรงกันชอบเหมือนกันก็จัดได้นะครับประมาณนี้นะ เน้นที่ลูดกับวิ่งเป็นหลักนะครับเพราะว่าชุดเจาะมันมักจะพลาดบ่อยนะครับ ชุดเจาะจับคู่มาแต่วินรู้สึกว่าเดินเดินดีสูตรนี้ชอบอยู่ อืม อืม ก็พอโอเคอยู่ครับตามนี้กันแล้วกันนะครับขอขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับพบกันใหม่รอบบ่ายนะ อ่ารอบบ่ายนะครับสำหรับรอบเช้าก็มีเท่านี้ ก็แล้วกันนะครับขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ